โควิดก็รุนแรง พี เอ็ม สองจุดห้า ก็กำลังกลับมา อากาศน่ากลัวขนาดนี้เรารับมือยังไงดี เราเริ่มใส่แมสจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ฆ่าเชื้อโควิดได้ด้วย ไส้กรองไม่ต้องเปลี่ยน อยู่ได้ สิบ ปี ตอนนี้เนี่ยดูจากสภาพทุกๆอย่างแล้วน่ากลัวหลายสิ่งนะคะ ทั้งโควิด โอไมครอนต้องมาแน่ๆ ก็ต้องระวังตัวขอให้ไม่มาแล้วกันนะ เพียงเพียงเพียงแต่รับมือไว้นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราจะลืมไปอ่าหน้าหนาวมาอากาศเย็นเนี่ยรู้สึกดี แต่ว่าสิ่งที่มาพร้อมกับอากาศเย็นก็คือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าแสบจมูกจังเลยช่วงนี้อ่าอาจจะแสบจากการแยง เอ ที เค นะคะ แต่ว่าจำได้ใช่ปะเราเริ่มใส่แมสจาก พี เอ็ม สองจุดห้า โลกมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ที่เคยพูดเรื่องแบบภาวะโลกร้อนที่กู่ไม่กลับแล้วอะเฟื่องว่านับวันนับวันอากาศมันจะยิ่งแย่ลงแย่ลงแย่ลง อันนี้แบบไม่ได้พูดให้รู้สึกตื่นกลัวนะ มันเป็นความจริงที่เราต้องยอมรับกันนะคะ ดังนั้นเฟื่องก็เลยรู้สึกว่าสำคัญกับการที่เราจะต้องเป็นมนุษย์ที่หายใจอยู่ในอากาศที่ใช่นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็แน่นอนแหละมีสิ่งที่จะมาบอกด้วยเพราะว่าดิฉัน ใครอาจจะแบบไม่ทราบนะคะ แต่ว่าปีนี้ก็มีพรีเซนเตอร์ Daikin นะคะหนึ่งตัวค่ะ สามารถขึ้นโฆษณาตอนนี้ได้เลยค่ะ
Perfecting the air.
Perfecting the air จะมาเล่าให้ฟังว่า Daikin ทำไมถึงมีความน่าสนใจในฐานะที่เขาก็ positioning ตัวเองเป็นผู้นำนวัตกรรมด้านอากาศนะคะทำให้อากาศ อย่าเพิ่งหายใจตอนนี้ เข้าไปหายใจตรงที่แบบอาอากาศบริสุทธิ์แล้วนะคะ เข้ามานี้ ทันทะแดน ห้องนี้คือ เค โอ แอล Room ก็คือจะเป็นห้องพักผ่อนหย่อนใจ แต่ว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเฟื่องก็พาน้องดาต้ามาโผล่บ้าง เป็นห้องที่เตรียมเอาไว้นะคะ teaser ว่าอ่าเด็กเล็กหรืออะไรต่างๆมาก็คือโอเค ดังนั้นค่ะ ตึงตึงตึง นี่ค่ะคือ Daikin Streamer Air Purifier นะคะ ก็เป็นเครื่องฟอกอากาศจากทาง Daikin เครื่องนี้เนี่ยนอกเหนือจากจะสามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แล้วนะคะ ยังมีการวิจัยรับรองจากมหาวิทยาลัยชั้นนำนะคะ สามารถฆ่าเชื้อโควิดได้ด้วย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ดังนั้นน่าสนใจ มาค่ะ เริ่มจากดูรอบๆเครื่องกันก่อนเลยนะคะ นี่เราเปิดเครื่องไว้แล้วเนาะรู้สึกว่า อ่ะกล้าหายใจ อันนี้นะคะ รอบตัวเครื่องเนี่ยมีความหน้าตาคล้ายๆกับตู้เย็นเล็กอ่ะถ้าเอาฉลากเบอร์ห้าออกก็คืออาจจะไม่เหมือนตู้เย็นมากขึ้นแต่ว่าโอเคมันดูสวยงามมินิมอลนะคะ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งเลยเนี่ยคือปกติเครื่องกรองอากาศทั่วๆไปใช่ปะคือมันก็จะมีการดูดลมเข้าจากหลากหลายทิศทาง ส่วนมากก็จะแบบมีข้างๆข้างหลังอะไรเงี้ย แต่เครื่องนี้ค่ะเขาดูดอากาศจากด้านข้าง ถ้ามาดูข้างหลังเนี่ยจะเป็นแผ่นเรียบแบบเรียบไปเลย ข้อดีก็คือพอเป็นแบบนี้เนี่ยเราไม่ต้องเว้น space ระหว่างตัวเครื่องว่าเออไปวางตรงไหนดีจะต้องมีพื้นที่เว้นไว้อะไรเงี้ยสะดวกมากสำหรับห้องที่พื้นที่ไม่ได้แบบเยอะเท่าไหร่ หรือว่าอยากจะให้มันเป็นที่เป็นทางอะคิดมาดีนะคะสำหรับการวางติดผนังไปเลย อันที่สองก็คือปกติถ้ามันมีดูดอากาศจากข้างหลังด้วยบางทีมันก็ซอกเล็กๆแล้วก็แคบๆอะไรเงี้ยก็ทำให้มันอาจจะมีฝุ่น ตกค้างเป็นกองกองอยู่ข้างหลัง ดูดมาแต่ว่าฝุ่นก็ตกมาอยู่ในห้องอยู่ดีก็หายใจเข้ามาใหม่ <laughs> เนี่ยนี่ก็อ่ะเป็นการสบายใจไปได้หนึ่งเปลาะนะคะ แล้วก็เครื่องนี้เนี่ยเห็นไซส์แค่นี้เนี่ยนะคะฟอกอากาศได้ในรัศมีห้อง สี่สิบเอ็ด ตารางเมตรเลย ซึ่งห้องนี้ที่เราอยู่เนี่ยแค่ ยี่สิบสอง ตารางเมตรเอง ซึ่งหมายถึงว่าจริงๆอ่ะสามารถมี space ที่ใหญ่คูณสองของห้องนี้ แล้วอันเนี้ยเอาอยู่ได้ ดังนั้นมีไซส์ที่เล็กกว่านี้ก็อาจจะไปดูได้นะคะ ดูดีไซน์กันไปแล้วนะคะ มาดูที่การกรองกันบ้างดีกว่า เพราะเป็นหัวใจสำคัญของเครื่องฟอกอากาศนะคะเดี๋ยวปิดก่อนนิดนึงเพราะว่าเข้ามาฟอกไว้สักพักนึงแล้วนะคะ เฟื่องว่าไฮไลท์ของเขาเลยเนี่ยที่เหมาะกับเฟื่องด้วยมากๆนะคะ ก็คือตัวไส้กรอง HEPA filter ของเขาเนี่ยปกติเราจะต้องเปลี่ยนเป็นประจำใช่ปะทุกปีทุกอะไรเงี้ยก็มีค่าใช้จ่ายที่ตามมา แต่ว่าไส้กรองอันเนี้ยค่ะสามารถอยู่ได้ สิบ ปีอ่าเหมาะมากเพราะว่า <laughs> ที่บ้านก็คือสารภาพว่าเครื่องฟอกอากาศทั้งสิ้นก็คือบางทีก็ว่างอยู่อย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้มีเวลาไปเปลี่ยนไส้กรองของเขานะคะ อันนี้ก็คือ ยังกรองได้ค่ะ เพื่อกันเป็นการพิสูจน์ว่านี่ไม่ใช่ตู้เย็นนะคะ <laughs> พูดเล่นแซวแซวแซว ค่ะ เปิดมาให้ดูนะคะ นี่ปุ๊บกรองกลิ่นก่อนก็จะเป็นแบบคาร์บอน อันนี้นี่ค่ะ คือ Electrostatic HEPA Filter ซึ่งไม่ต้องเปลี่ยนเลยตลอด สิบ ปีนะคะ คือเขาการันตีแบบนี้นะคะ ถามว่านอกจากจะใช้งานได้นาน สิบ ปีแล้วเนี่ย Electrostatic แตกต่างกับ HEPA Filter ธรรมดายังไงนะคะ Electrostatic อ่ามีไฟฟ้าสถิตอยู่ในสิ่งนี้นะคะทำให้ดักจับฝุ่นได้ดีกว่านะคะฟึบดูดฟึบดูด อืมส่วน HEPA filter นะคะอ่ะอันนี้คือฟิลเตอร์ที่เป็นการกรองในระดับคุณภาพสูง สามารถกรองพวกฝุ่นละอองที่เล็กขนาดตั้งแต่แบบ หนึ่งจุดศูนย์ ถึง สองจุดห้า ไมครอนได้ ซึ่งปกติเนี่ยพวกฝุ่นที่เราเห็นด้วยตาเปล่าอะไรเงี้ย คือก็จะมีไซส์ตั้งแต่แบบ สามสิบ ไมครอน สิบ ไมครอนอะไรเงี้ย ฝุ่นที่เรามองไม่เห็นที่มันเป็นแบบ particles อนุภาคเล็กมากๆเนี่ยค่ะ เหมือนแบบเฮ้ยไม่มีอะไรอากาศสดใสมันดูมีหมอกนิดหน่อยเออหรือว่าจมูกของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะกรองได้ ดังนั้นถ้าสมมติว่าไม่มีตัวช่วยที่มาแบบกรองค่าอนุภาคที่มันเล็กขนาดนี้มันก็ทำให้เราได้รับสารพิษเข้าไปในร่างกายนะคะ HEPA เนี่ยก็คืออันนี้แหละสามารถแบบได้ละเอียดเบอร์นั้น เก็บเข้าไปก่อนนะคะอ่าเพราะว่าอันนี้คือห้ามล้างห้ามทำอะไรทั้งนั้น do not wash นะคะ เดี๋ยวเสียนะคะ ก็คือวางไว้เฉยๆ ไม่ต้องยุ่งอะไรกับเขา ส่วนอันนี้ข้างบนเนี่ยไม่ล้างเหมือนกัน ดูดฝุ่นบ้างนิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นแบบที่กรองกลิ่นไม่พึงประสงค์นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นที่ดูดอากาศใช่ไหมเราก็แค่ล้างตรงนี้นิดๆหน่อยๆ เพราะว่าที่แบบอุ้ยนี่ไงนี่ไงมันกรองได้จริงนี่นี่นี่ฝุ่นลอยมาก็ต้องล้างบ้างในบางครั้งนะคะอ่าสรุปก็คือไส้กรองไม่ต้องเปลี่ยนเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมาล้างเหมือนล้างพัดลมอะทั่วไป มาที่การใช้งานกันมาดีกว่าค่ะ นี่ใช้ทั่วไปเลย basic มากๆ มีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะคะ มีรีโมทมาให้ด้วย แล้วแต่ว่าอยากจะกดจากเครื่องหรือว่าอุ้ยนอนอยู่อยากจะควบคุมจากทางไกลนะคะ ก็จะมีโหมดให้เราเลือกโหมดต่างๆนะคะ ก็จะมีพัดลมความแรงหลายโหมดนะคะ ตั้งแต่แบบเบาๆกลางคืนเงียบๆมันมีระบบแบบคล้ายๆเทอร์โบคือแรงสุดใช่ปะอันเนี้ยก็จะทำให้เทคโนโลยีสตรีมเมอร์ที่เราพูดถึงเนี่ยทำงานนะคะ เทคโนโลยีสตรีมเมอร์คืออะไร เดี๋ยวเล่าให้ฟัง <laughs> อยากดูให้ดูให้จบคลิปไง อย่าว่านะ ตรงนี้ก็จะมีไฟแสดงสถานะนะคะ dust ก็คือฝุ่นใช่ไหม odor คือกลิ่น เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าทีมงานเข้ามาในห้องแล้วก็ปล่อยก๊าซมีเทนเข้ามาในห้องหรือเปล่า เพราะมันก็จะขึ้นสีแดงแต่ว่าตอนนี้ก๊าซมีเทนได้หายไปแล้วนะคะ ก็เป็นสีเขียว อ่า หายใจได้ โอเค <laughs> บริสุทธิ์ดีนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า Indicator แถบแสดงว่ามีฝุ่นเยอะไหม อันนี้ก็เปิดเทอร์โบไปสักพักหนึ่งละก็เป็นสีเขียวนะคะ สบายใจหายห่วงค่ะ จากการทดสอบของเรานะคะ มี หก ระดับ ตั้งแต่แบบว่าระดับสูงสุดเลยสีม่วงเนี่ย ฝุ่นเยอะมากๆ ใช้เวลาประมาณ สี่ นาทีเท่านั้นเองนะคะ ก็ปุ๊บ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 มาอยู่ในแถบสีเขียว ก็ถือว่าค่อนข้างทำงานได้ว่องไวและรวดเร็ว พูดถึงเทคโนโลยีเพิ่มเติมในตัวเครื่องนี้อีกนะคะ ก็ถ้าเป็นภายนอกเครื่องเนี่ย สังเกตว่าลมที่ปล่อยออกมาด้านบนตรงนี้คืออากาศไม่ดีถูกไปแบบกอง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 จากข้างในใช่ไหมคะ ปล่อยอากาศที่ดีขึ้นมาด้านบน แต่นอกเหนือจากอากาศที่ดีเนี่ยเขามีการปล่อยประจุ Active Plasma Ion นะคะออกมาด้วย ซึ่งตัว Active Plasma Ion เนี่ยก็คือเป็นประจุลบนะคะ ที่จะไปเกาะเชื้อโรคเกาะฝุ่น ก็จะเหมือนกับมีหน่วยทหารนะคะ ที่เฮ้ยปล่อยออกไปไหนเชื้อโรคไหนฝุ่นอะไรต่างๆ ตรวจจับสิ่งแปลกปลอมในอากาศ เกาะปุ๊บก็จะทำหน้าที่แบบปึ้งทำให้เขาสลายไปเลย เป็นการแบบฆ่าเชื้อแบบ Active อีกระดับหนึ่งค่ะ ทีนี้ค่ะมาถึงจุดไฮไลท์ที่ เอ๊ะ สตรีมเมอร์มันคืออะไร แล้วทำไมถึงทำให้แผ่นกรองเนี่ยสามารถมีอายุการใช้งานได้ยาว สิบ ปีนะคะ เทคโนโลยีสตรีมเมอร์เนี่ยค่ะ เขาจะปล่อยพลาสมาอิเล็กตรอนความเร็วสูงที่จะเข้าไปฆ่าพวกเชื้อโรค ไวรัสสารเคมีต่างๆ ที่อยู่ในแผ่นกรอง ปกติแผ่นกรองก็จะแบบ เอ้ยดัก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 แล้วถึงอายุการใช้งานก็ต้องออกไปใช่ป่ะ แต่อันนี้เหมือนเป็นการปล่อยเข้ามาฆ่าอนุภาคเหล่านี้ในแผ่นกรองอีกทีหนึ่งก็เลยทำให้กรองมาปุ๊บตึ้งทำลายถึงแก่นทำลายถึงแก่นก็เลยทำให้อายุการใช้งานอยู่แบบยาวๆค่ะ
และก็อย่างที่บอกไปตอนต้นค่ะว่าเทคโนโลยีสตรีมเมอร์เนี่ยสามารถฆ่าเชื้อโควิดได้ด้วย มีใบรับรองจากมหาวิทยาลัยชั้นนำนะคะ
วัตถุประสงค์หลักของการมีเครื่องฟอกอากาศแบบนี้เนี่ยก็เพื่ออากาศที่บริสุทธิ์มากกว่าจะเน้นเป็นเรื่องของฝุ่นกลิ่นอะไรเงี้ยโควิดคือเป็นทำได้แต่ว่าก็ไม่ได้แนะนำว่าฉันเปิดมามีผู้ป่วยติดโควิดแล้วมาอยู่ในห้องฉันเปิดเครื่องเลยก็แนะนำว่าให้ เอ่อพ่นฆ่าเชื้อหรืออะไรก็จะปลอดภัยกว่าอีกหนึ่งระดับนะคะ ข้อสังเกตอีกนิดนึงนะคะ ก็คือถ้าเราจะเปิดโหมดสตรีมเมอร์เนี่ยคือต้องเปิดไปที่ระดับสูงสุดก็คือแบบเทอร์โบเสียงก็จะดังนิดนึง ก็เลยแนะนำว่าควรแบบเปิดไว้ตอนกลับมาถึงบ้านแล้วเปิดเลยหรือว่าเปิดในช่วงกลางวันที่เราไม่ต้องการความเงียบนะคะ กลางคืนก็จะได้แบบว่าเงียบๆสงบสงบไปได้นะคะ สรุปค่ะก็ถือว่าเป็นเครื่องฟอกอากาศที่ค่อนข้างครบจบในตัวนะคะ สามารถกำจัด พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เป็นภัยร้ายกับร่างกายเรา แล้วก็ยับยั้งเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ด้วยนะคะ ก็ปลอดภัยสบายใจหายห่วง โหมดทำงานเงียบก็เงียบจริงๆ แล้วก็สามารถเปิดไปได้ทั้งวันยาวๆ เพราะว่าได้ฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า แบบนี้ด้วย และที่สำคัญอ่ะเฟื่องว่ามันเหมาะสำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ แต่ต้องการแบบเออซื้อเครื่องนึงเราใช้ไปได้ยาวๆ ไม่ต้องมาจุกจิกเปลี่ยนไส้กรองบ่อยๆนะคะ อยากรู้ราคาแล้วใช่ไหมคะว่าอุ้ยใช้ได้ สิบ ปี เอ๊ะเรามันจะเสียค่าตัวเท่าไหร่นะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สมมติปกติเครื่องฟอกสักสี่ห้าพันเปลี่ยนปีละพันก็อาจจะเกิน อันนี้อยู่ได้ สิบ ปีไม่ต้องเสียค่าอะไรเพิ่มเติมเลยนอกจากค่าไฟก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็คุ้มค่านะคะ กับการลงทุนระยะยาวแล้วแบบลืมไปเลย แต่ได้อากาศยาวๆไปบริสุทธิ์กันไปนะคะ อันนี้ออกมาปลายปีเห็นมีโปรโมชั่นน่าสนใจอยู่มากมายหลายสิ่งนะคะเหมาะกับการเป็นของขวัญให้ทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่นแทนความห่วงใยนะคะ ซื้อกันไว้ก่อนได้เลย เพราะว่าเราจำได้เนาะมันมีช่วงที่แบบเอ้ยขาดตลาดหายากราคาจะสูงนะคะ ตอนนี้ก็ลองดูได้ ซื้อได้ที่ไหนบ้างอ่าเว็บไซต์ Daikin นะคะ แล้วก็ตัวแทนจำหน่าย Daikin ทั่วประเทศเลยค่ะสำหรับเครื่องเครื่องฟอกอากาศคือ new normal ค่ะ เครื่องที่อาจจะแบบไม่ได้เห็น benefit อย่างชัดเจนเหมือนโทรทัศน์เหมือนไมโครเวฟเหมือนอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับอากาศในยุคต่อไปนะคะ ใครใช้อยู่เป็นยังไงมาแชร์แบ่งปันกันได้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโลกเทคโนโลยี และขอให้มีอากาศสดชื่นในการหายใจกันต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขึ้นโฆษณาตอนนี้ได้เลยค่ะ ตึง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 วันนี้ค่ะ ตึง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 ก็ยับยั้งเชื้อโค สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าไมโครเวฟในอนาคต